ต่อไปโนราจะปลดปีกปลดหางปลดเชิด แล้วก็โชว์แม่ท่าโนราตัวอ่อน หรือว่าโนราตัวน้อยให้พ่อแม่พี่น้องได้ชม ผู้ถ่ายทอดท่ารำนั่นก็คือโนราน้องพิษณุศิลป์ อัศวินกระดูกอ่อน อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา พ่อแม่พี่น้องครับ ค่ำคืนนี้นะครับ พวกเราชาวคณะโนราโทน สมพงษ์น้อยดาวรุ่ง บ้านท่าแค นำมาเป็นของขวัญวันจาก ของฝากวันลาในงานแก้สมุยบนนะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว ท่าแรก ใช้แจกท่ารำ เริ่มตั้งแต่ท่าง่ายๆ แล้วก็ค่อยไปท่ายากๆ หลังๆ ท้ายสุดสุดท้ายเราจะพ้นในท่า รำ รำ รำให้นวล รำให้งาม เพราะว่าถูกใจคุณพ่อ ถูกใจคุณแม่ แต่เดี๋ยวเขาเดินมาให้รางวัล คน 100 200 เป็นของขวัญกำลังใจ พอได้เป็นทุนการศึกษานะ ขอบคุณมาก ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลย ได้ให้รางวัลโนราถูกเบอร์ ถูกหวย รวยเหอะ รวยเงินล้านเงินแสนเพ เจ็บ เอา ช้า เยี่ยมไม่ได้เหรอ พ่อก็แลหลายคน แม่ก็แลหลายคน บางคนก็ไลฟ์สดนะ งานนี้ยุคเทคโนโลยีทันสมัย มารางวัลของท่านเจ้าภาพมาแล้ว ขอบคุณมาก ขอบคุณอย่างสูง ขอให้รวยวันรวยคืน รวยไม่มีที่สิ้นสุด รวยแล้วรวยเล่า รวยเลยรวยยังยังแน่นะ ขอบคุณครับ เอาละ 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 ไม่อ่อนจริงเราไม่โชว์ครับ อ่อนจริงๆ คืนนี้ก็เลยนำมาโชว์ ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเขาเจี๊ยก หรือชาวบ้านใกล้เรือนเคียงคืนนี้ที่มารวมกันในงานนะ ที่มาดูมาชมครับ ไอ้เหี้ย เชิญ อัดเลย อัดเลย แต่ถ้าเราคาบไปแลกัน เราโชว์กันคนแต่เราไปเช็คกันแล้วคาบไปแล ได้ดีครับ ใบเถายิงคาบลอยเลย เชิญ เอ้า ครับ ถ้าอยากแลแบบคาบพิเศษ ต้องตั้งใบเถาแล้วก็ตั้งลูกตาง แล้วคาบไปแล เสร็จจากมโนราตัวอ่อนตัวนวล จากลูกบ่าวพิษณุศิลป์ อัศวินกระดูกอ่อน พ่อแม่พี่น้องครับ แต่เดี๋ยวได้ชมกับมโนราสำเนาเสน่ห์ศิลป์ บ้านควนพระ จังหวัดพัทลุง ศิลปินรับเชิญอีกหนึ่งคนหนึ่งท่านนะครับ ดาราภาคใต้ คืนนี้พวกเรามโนราลูกโทนนะครับ ภูมิใจเสนอโนราแบบโบราณนะครับ อย่างเต็มที่นะครับ ในงานแก้สมัยบนนะครับ หากว่าพ่อแม่พี่น้องมีงานการไรก็ติดต่อกันเข้ามาได้พ่อแม่พี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งหิ้ง โรงเหมย โรงครู โรงโบราณ หรือว่าจะออกแบบหางเครื่อง หรือโรงดนตรี เรามีครบทุกรูปแบบพ่อแม่พี่น้องครับ ราคากันเองเล่นกันได้นะ ตบมือ ตบมือครับ ตบมือ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยิ้มไม่ว่าได้หรอก เขาจะได้ดูว่าโนราเราไม่เหนื่อย ไอ้ยะ เชิญ อัตโตจะพาดโค้งลงไปแล้วครับ เอา พอดลงมาใต้ตีนแล้วพอดลงมาใต้ว่างข้าแล้วไอ้ยะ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  เอาเละเอาเละ พอลุงให้รางวัลเม็ดลบบันเนี่ยนะพอจะได้นะ เอ๊ะเอาลูกเอา พอดไปเลยลงไปเดี๋ยวมัดเนี่ยในทุกนั้นก่อนนะเนี่ย เจ้า เจ้า เอา ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับรางวัล รางวัลนี้เราจะไม่เอาไปไหนพ่อแม่พี่น้องครับถือว่าเป็นทุนการศึกษา นะครับน้องพิษณุศิลป์เพราะว่ายังเรียนยังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงพ่อแม่พี่น้องครับรำโนราไปกันเรียนไปกัน ได้ดูแล นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับถือว่าสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่ หรือว่าเยาวชนน้องใหม่นะครับ คาบเบี้ยไว้ล่างเพื่อนนะแต่เดี๋ยวตอนนี้เราจะผ่อนในธาตุตอนนี้เราจะลงไปด้านล่างเพื่อจะให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นกันชัดๆใครยังกล้องโดดรับใต้รูไว้ได้เลยครับเราไม่ต้องวันลิขสิทธิ์แต่ว่าอย่าทำให้โนรากัน <laughs> ผ่อนไปลงไปผ่อนให้นวดลงแล้วผ่อนให้กลมดิก ผ่อนแล้วครับผ่อนแล้วครับ อัดโตยอัดโตย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับเส้นตบมือแม็กแต่เดี๋ยวพอลูกนั้นไหนตรงนั้นแม็กอย่ากูดลงปวดในนั่นนี้ <laughs> ขอบคุณมากครับ ให้รางวัลโนราตัวอ่อนนะ ถือว่าเป็นที่เป็นใจ ก็เรียกว่าบูชาแก่แม่แค่นอน นะเป็นแม่แค่นอนนี่ก็ถือว่าเป็นบารมีครูพ่อตาร่วมตายายควายโนราอีกองค์หนึ่งนะที่ช่วยปกปักรักษา ให้พ่อแม่พี่น้องนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกระดูกแข็งแรง เหมือนโนราตัวอ่อนเหมือนโนราตัวนวลนะข้อเดชาบารมีแม่แค่นอนเจ้านี้ช่วยไปปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องที่ให้กำลังใจโนราหรือว่าให้รางวัลโนรานี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดจากโรคภัยโควิดทุกคนทุกท่านให้มีแต่ความร่ำรวยทุกคนทุกท่าน ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาอย่างสูง ลูบได้คลำได้ครับ อย่าคลำไข่โนรากันเถอะ ไม่เชื่อลองลูบแล เผื่อว่าออกเบอร์ งวดหน้าได้ถูกกันตัวตรง ไอ้เอ้ย ไม่รู้แต่เลข 1 ยังแน่ เลข 1 ยังแน่ เลข 1 กับเลข 0 ถึงแล้วครับ ขอบคุณมากครับ แต่เดี๋ยวเราคาบเบี้ยเลย คาบเบี้ยเลยด้านบน เอา คาบเบี้ยก่อน คาบเบี้ยก่อน สะพานโค้งคาบตังค์ หรือว่าสะพานโค้งคาบเบี้ย ลงไปแล้ว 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 ตัว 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 ได้หรือไม่ ได้หรือไม่ ไอ้ยา ตบมือสักครั้งครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ขอบคุณครับ กำลังใจ ขอบคุณมากครับ เสร็จจากลูกพิษณุศิลป์ หลังจากนี้ชมกับราชินีนักร้องของจังหวัดพัทลุงอีกท่านหนึ่ง ที่เป็นดาวค้างฟ้าของจังหวัดพัทลุง พ่อแม่พี่น้องครับ ลูกสำเนา เสน่ห์ศิลป์ครับท่าน